ตอนนี้ก็ในส่วนของเรื่องของที่เกิดขึ้นนะครับ ก็ให้ทางผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องจัดการเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ดำเนินงานเรียบร้อยแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
เรื่องมันแรงมากตกใจไหมครับ
ค่อนข้างตกใจเพราะว่าหนึ่งเลยคือ นอกจากที่ข่มขู่แล้วอ่ะเราเห็นเลยว่ามีการทำร้ายร่างกายด้วยอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่ามันค่อนข้างเกินไปนิดนึงคือเอาเปรียบแล้วใช่ไหมครับในการแบบว่าไปกดบัตรมาขายอัพราคาต่ออย่างเงี้ย แล้วยังมีการมาทำร้ายร่างกายผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างเกินความเกินไปมากๆแล้ว
ใช่ครับ
มันเยอะแค่ไหนลูกกับ การที่มันเขาดีดไปขนาดราคา
อุ้ยแพงผมเคยเห็นแบบ30,000ก็มีอะไรอย่างเงี้ย
โอ้จาก
7,000ครับ
7,000นี่คือสุดๆแล้วครับแพงสุด
ใช่
คือเอาจริงๆอะฮะสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ ผมว่าเรื่องของความแบบการทำร้ายร่างกายคนอื่นเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องก็ไม่ควรที่จะทำอะไรอย่างเงี้ยครับผมว่า มันเป็นเรื่องอย่างที่พี่อู๋บอกมันก็ผ่านกระบวนการที่แบบว่าผู้เกี่ยวข้องจัดการไปแล้วเรียบร้อยซึ่งตรงนั้นคือถ้าแฟนคลับผมไม่ได้เป็นอะไรมากผมรู้สึกดีใจแล้วฮะแล้วก็โล่งใจส่วนที่เหลือนี่คือ เดี๋ยวให้ตรงอื่นจัดการเลยฮะ ครับ
แล้วตอนนี้เราได้ยังคุยกับน้องอยู่ไหมครับน้องที่โดนทำร้าย
ที่โดนทำร้าย
ก็เป็นห่วงจริงๆอ่ะ ผมให้ทนายของผมเองอะครับ เป็นทนายให้เขาเลยเพราะว่า
อ่า
ในส่วนของตำรวจ ก็มีจัด มีค่ายไปดำเนินการเรื่องของตำรวจแล้วแล้วก็ทางห้างเองก็ดำเนินการแล้ว แล้วก็ผมก็รู้สึกว่าในส่วนของตัวคนที่โดนทำร้ายร่างกายเองอ่ะผมรู้สึกว่า มันควรจะต้องเอาผิดให้ถึงที่สุดเหมือนกันเพราะว่า มัน อยู่ดีๆเราถูกพ่อแม่เลี้ยงดูมาอย่างดีอ่ะเราอยู่ในมีความสุขกับศิลปินที่เรารักอ่ะคุณเป็นใครก็ไม่รู้อ่ะคือนอกจากมาเอาเปรียบแล้วอ่ะยังมาทำร้ายร่างกายอีก ผมเองอ่ะผมเลยรู้สึกว่าผมอยู่กับแฟนคลับมานานมากแล้วยิ่งเป็นแฟนคลับที่แบบเราเห็นเราเห็นมาตั้งนานแต่จริงๆไม่ว่าใครก็ตามแบบผมรู้สึกว่ามันไม่ถูกต้อง ผมก็เลยแบบให้ทนายจัดการให้เรียบร้อยเลยให้ไปช่วยเขาอะไร
อย่างในส่วน
เต็มที่เลยครับ
ของค่ายเรามีมาตรการยังไงบ้างกับการจองบัตรในครั้งต่อไปหรือว่าจะต้องเพิ่ม กดตัวแทนมากเลย
อันนี้ก็จริงๆในส่วนมาตรการต่อไปยังไงก็ต้องอยู่ในขั้นตอนของบริษัทอะไรเงี้ยว่าช่องทางการจัดจำหน่ายต่อไปในอนาคตมันจะเป็นยังไงแล้วก็สามารถร่วมมืออะไรต่อไปได้บ้างก็จะพยายามปรับปรุงแล้วก็พัฒนาต่อไปให้ดีที่สุดเพื่อที่ทำให้พวกเราทั้งสองคนนะครับได้เจอกับแฟนคลับในราคาที่มันโอเคมากที่สุดแล้วก็ในที่ที่มันไม่มีใครเอาเปรียบกันนะครับ
จริงๆเราตกใจมันแค่จองบัตรยากเรา
ใช่ครับ
มันยังเกิดขนาด
ให้ แต่นี่มีการทำร้ายร่างกายถึงขั้นที่แบบเข้าโรงพยาบาล
โอ้โหจริงๆสิ่งมันต้องพูดง่ายๆครับมันเป็นสิ่งที่มันไม่คาดคิดละกันนะฮะก็การดูแลตัวเองก็เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดบางทีเราไม่อยากให้สิ่งที่มันไม่เกิดไม่คาดคิดมันเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นแล้วเวลาไปกดบัตรถ้าสมมติเราเห็นตัวอย่าง ครั้งต่อไปเราเดี๋ยวเอาบริการไปเหมือนที่ผมเนี่ยพีมเดี๋ยวผมจะให้บริการพาไปดูแล ตลอดนะฮะพาใครก็ได้นะฮะไปดูแลอะไรอย่างนี้จะได้แบบว่าไม่เกิดแบบอันตรายเกิดขึ้น
แต่ว่าผมก็เชื่อว่าตั้งแต่เหตุการณ์เกิดขึ้นนะครับในอนาคตผมเชื่อว่าทางห้างเองหรือว่าทางสถานที่เองอ่ะเขาก็มีมาตรการที่ดีขึ้นแล้วอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าก็อย่างที่เห็นนะครับคือจริง ๆ แล้ว ทางห้างก็ออกมารับผิดชอบด้วยอย่างดีอะไรเงี้ยผมว่าหวังว่าในอนาคตไม่ว่าจะร่วมงานกับใครทาง Open Label เองทางห้างเองทางที่จัดจำหน่ายเองก็หวังว่าในอนาคตจะดูแลในส่วนของตรงนี้เพราะว่าทุกคนถือเป็นลูกค้าเนาะไม่ว่าจะเป็นตัวศิลปินเองทางผู้จัดหรือว่าทางแฟนคลับของผมที่มาซื้อบัตรอะไรอย่างเงี้ย ก็คงหวังว่าให้ทุกส่วนได้มีส่วนในการช่วยกันแล้วกันเพราะว่าจะได้ไม่เกิดการเอาเปรียบแบบนี้ขึ้นเลย
อืม ใช่ครับ
อีกเรื่องหนึ่งเรื่องประสบการณ์ไปยังไงลูก
ครับ
โอเค
ครับ
เป็นยังไงบ้าง
ผมประกาศใน X ไปอย่างชัดเจนแล้วครับว่าเจตนาของผมคืออย่างที่ผมบอกผมไม่ต้องการจะลอกเลียนแบบใครแต่ทุกปัญหามันมีทางออกครับซึ่งผมก็แค่เปลี่ยนแบบแค่นั้นเองครับมันไม่ได้มีอะไรเลยแล้วก็ตอนนี้ก็ดำเนินการแบบเปลี่ยนแบบเรียบร้อยแล้วฮะ
แล้วมันเสียหายไหมตอนจากที่เดิมที่เราผลิต
เขาเริ่มผลิตยังหรือว่า
จริงๆมันมีเริ่มดำเนินการไปบางส่วนแล้วครับแต่จริงๆมันเรื่องตรงนี้เป็นส่วนเล็กน้อยครับแต่ว่าเรื่องของความรู้สึกเป็นสิ่งสำคัญกว่าครับผมก็มันผ่านไปแล้วไม่มีอะไรครับ
จริงๆมันจะทันคอนเสิร์ตไหมอ่ะ
อะไรนะครับ
มันจะทันคอนเสิร์ตเราไหม
ก็คงคิดว่าจะเร่งให้เร็วที่สุดเท่าที่ทำได้ครับถ้าทันก็จะเป็นอะไรที่ดีมากแต่ถ้า
เออ
ไม่ทันก็จะมีแท่งไฟสำรองให้อย่างที่ประกาศไปแล้วครับใช่
แสดงว่าแฟนคลับสบายใจได้ว่ามีชุดกันพร้อมหน้าพร้อมตา
ใช่ครับผมสำหรับใครที่แบบว่าได้แบบว่า pre-order ของผมไปก็จะได้แบบมีแท่งไฟสำรองไปให้ใช้แน่นอน
สบายใจได้
สบายใจได้ครับ
เออ อ่ะแล้วเรื่องเมื่อวานล่ะลูก
ครับยังไงครับ
เคลียร์กันหรือยัง
ครับ
มันมีการแบบว่าตุ๊บตับกันหลายทีอยู่นะ
มันเป็นการพลาดของนักกีฬาหรือว่ามันตั้งใจ
ผมมาอยากให้ดู
เออ
replay มาก
เออ
พอเขารู้ว่าเขาได้ลูกโทษ แล้วผมมาเดินมาเป็นด่านใช่ไหมฮะเขาเตรียมซัดเต็มคอเขาเม้มปากอ่ะ
โอ้โห กัดเลยเหรอ
ใช่เพราะว่าผมอะเมื่อเช้าเลือกรูปลงใช่ไหมฮะแล้วก็เจอเขาหลายรูปมาก แล้วบอกออฟโรดดูรูปนี้ดิแล้วเขาถูกใจด้วยนะ ผมลงไปแล้วเขาลงซ้ำอีกอ่ะแสดงว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยเขาไม่ได้เล็งประตูด้วยซ้
เออ เขาเล็งใคร
โอ้โห
ำเขาเล็งก้นผม
ทำไมมันเหมือนลูกบอลเหรอหรือว่าไง
อ้าวคุณพูดอย่างนี้นี่คุณกล่าวหาผมนะครับเดี๋ยวผมฟ้องเลย
เออ
อ่า แก้ต่างกลับไป
คุณรู้ได้คุณไปอยู่ขวางประตูผมเตะไปตรงนั้นมันก็ต้องประตูผมไม่ได้ผมก็ต้องเล่นประตูอยู่แล้ว
เออ
คุณโทษนะ ประตูมันกว้างขนาดนี้
เอาแต่คุณ
สองคนกันอยู่แค่นี้เอง
เอาแต่ประตูแต่อยู่ใกล้ๆลูกบอลไง
นี่คุณจะบอกว่าจริงๆแล้วคุณเล็งประตูแต่คุณพลาดมาโดนผมเหรอฮะ
มันก็เกิดข้อผิดพลาดได้
เออ
เตะเสร็จทำไมยิ้ม
โอ้โห
มีความสุข
ไม่เคยยิ้มแต่ว่าแต่พลาดนะ
เออ
ไทย ไทยแทนก็เหมือนแบบพี่แบบเฮ้ยอยู่ดูภาพบรรยากาศ
เออ
ส่วนจินวุกก็อยู่เป็นเพื่อน
เออ
ส่วนพี่อู๋เหมือนโดนรับความผิดอยู่
เออ
โดนทำโทษอะไรเงี้ย
แล้วมันเร็วมากนะวินาทีที่มันเกิดขึ้นไม่ได้ยืนเตรียมใจเลยนะ คือเราหันหลังปุ๊บเอารถซัดเลยอ่ะ
พวกเลยเหรอ
คือไม่ได้แบบเอารถแบบอันนี้นะ พอเราเข้าที่ปุ๊บไม่ปุ้งมาเลยอย่างเงี้ย
เออนั่นคือจุดเริ่มต้นหรือเปล่า
เออ
แต่ว่าไม่ได้ตั้งใจ
นะมันเป็นในเกมเป็นกีฬาครับ
อ๋อ
ที่ผม
ระหว่างตูดพี่ต้าห์อู๋กับประตูไหนว่ายิงง่ายกว่ากันอันนี้พี่อยากประตูแหละพี่อยากรู้
เออ
เออ
ผมว่าประตูก็ยิงยากนะเมื่อวานเพราะพี่เจโอคือเหนียวมาก
เออ เออ
คือโอ้โหนึกว่าแบบตุ๊กแก
เออ
คือแบบปัดออกหมดอะไรเงี้ยไทยยิงแค่ไหนผมไปยิงก็โห
เออ ประตูต้าอุ่นไม่โดนไง
เป็นอันนี้
ก็เลยยิงแก้เคล็ดเลย
<laughs>
ก็ไม่เป็นไรครับเป็นสีสันในเกม
อ๋อ
แค่นี้คือจิ๊บจิ๊บอยู่แล้วไม่ test ระบบนะฮะเพราะเดี๋ยวต่อไปเขาจะต้องเล่นเป็นบริการผม
<laughs> อ๋อ
เช็คความแข็งแรงซะหน่อย
ทำได้ไหม
รับมือ รับเท้าได้ครับ
ทำได้ไหม
ทำได้
จริงๆจริงๆวันนี้ก็เป็นหนึ่งในการมาฝึกงานฮะก็มาบริการของผมมาออกงานนิดนึงใช่ทดลอง
<laughs> เหรอ ลองไปทดลองเหรอ อ่านไง
ก็นิดนึงฮะก็บริการของผมก็ต้องแบบว่าใส่แบบนิดนึงนะเดี๋ยวน้อยหน้าคนอื่นไม่ได้
เออ เวอร์ซาเช่
ใช่ เขาเป็นบริการของผมก็ต้องดูแลอย่างดีนิดนึง
ต้าห์อู๋มีเอาคืนนะคิดไหมว่ามันต้องมี
ไม่เอาคืนอะไรเลยครับผมยินดียอมให้เขาทุกอย่าง
มีช็อตเตะตัดขากันด้วยนะพี่เห็น
อันนั้นนะผมจริงๆมันล้มแรงกว่านั้นอีกนะครับ
เหรอ
ผมจะเอาขาออกแล้ว
เออ
มัน
ไม่ทัน
ไม่ทันโอ้ยเสียดาย
ไม่ทันจริงๆ
ไม่มันคือเหมือนมันโฟกัสในเกมมันโฟกัสที่
จัง
ใช่แล้วน้องเขาวิ่งเร็ว
ฟุตบอลอยู่
อ๋อ
มาก
แล้วเราวิ่งไปวิ่งมาเราก็ไม่เห็นแขขาจังหวะมันก็
เออ ไม่อยากรู้ว่าจังหวะที่เตะปุ๊บรู้ไหมว่าใครล้ม
รู้ครับ
เอาเหรอ
แต่ว่าตั้งใจ
เห็นกับตาเลยครับ
<laughs>
ไม่ตั้งใจไม่ตั้งใจ
แล้วใจมันวูบไหม
ไม่ได้ตั้งใจ
อะไรฮะ
ใจมันวูบไหมเอ้าล้มน้องเรา
ใจหายไปถึงแกนโลกเลยเมื่อกี้ใช่
<laughs> วุ้งเลยเหรอ
ใช่ครับกลัวน้องเป็นอะไร
โอ
โอ้้
ย
ย
แต่ล้มลงไปนั่นมันกล้ามเนื้อทั้งนั้น
<laughs> ใครเจ็บสรุป
ผม
อ้าว
เมื่อวานเล่นไปเล่นมาตรงนี้ม่วงเลย
โอ้โห
ไม่รู้ไปโดนอะไรมา
เขาเต็มที่มากเลยนะกับศึกเนี้ยเนี่ย
ศึกนี้เต็มที่มากก็เป็นรับบท
เออ
MVP ไม่ได้ยิงประตูนะล้มเยอะสุด ในทั้งหมดเลยในเกม
จริงๆเอออ่ะฝาก
ครับ
วันไหนที่เราจะไปเจอกันนะ คอนเสิร์ต
อ๋อ 19กรกฎาคมครับ
19 กรกฎาคมครับ
เอาบอกแฟนหน่อย
ครับผม
ก็วันที่ 19 กรกฎาคมนี้นะครับผมอูโรด Love at First Flight นะครับผมก็จะจัดขึ้นนะครับผมที่ Thunder Dome นะครับก็ใครที่ได้บัตรแล้วนะครับก็ขอให้เราได้มาเจอกันส่วนใครที่ยังไม่ได้บัตร่ก็กำลังหาบัตรอยู่ระวังด้วยเพราะว่ามิจฉาชีพเยอะมากจริงๆ
ธันเดอร์โดม ใช ใช่ อื
นะครับก็ในอนาคตพวกเราก็ในเรื่องนี้ผมก็คงไม่ได้นิ่งนอนใจแหละมันจะต้องมีสักระบบหนึ่งที่จัดการกับมันได้อะไรอย่างเงี้ยครับก็จะพัฒนาไปดีที่สุดก็ขอบคุณแฟนๆที่
ม ครับ
support พวกเราที่ทำให้บัตรโซเอาด้วยนะครับพวกเราก็มีโชว์จัดเต็มให้ทุกคนได้รอดูกันแน่นอน่
อืม ใช ก็รอดูครับ19กรกฎาคมพวกเราทั้งสองคนเต็มที่กับทางแฟนคอนตรงนี้มากๆก็รอเจอกันครับผมที่ธันเดอร์โดมนะครับ
ครับ
พี่หยกพี่ขออีกเรื่องหนึ่งอสมที่หัวหินสรุปเป็นเราหรือเป็นใคร
อสม
เราอยู่ที่ไม่ได้หรือว่าเราทำหลายอาชีพตอนนี้
คือมันอาจจะเหมือนมากครับ
เออ
อาจจะคล้ายๆกันเลย
อ่ะ
คือผมก็ไม่กล้าอุ้มน้องตัวเฮียตรงนั้นเหมือนกัน
มันเป็นเราหรือมันไม่ใช่เราจริงๆหรือว่าตอนนี้คนเข้าใจว่าเป็นเราแล้ว
หมายถึงตัวเฮียหรือว่าคนนั้นฮะ
หมายถึงคน
คนอุ้มอ่ะคน
คน
โอ้
อุ้มเออ
อุ้มใช่ไหมฮะไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ใช่ครับ
แค่เหมือน
แค่เหมือนครับ
อันนี้ความจริงใช่ไหม
ความจริงครับ
โอเค
จริงๆรู้สึกไงบ้างเราว่าคนมองว่าเราทำหลายอาชีพมากนอกจากเป็นนักร้องนักแสดงแล้ว
อสมก็เป็น
อสมคุณขับวินมอเตอร์ไซค์เป็นอสม เยี่ยมลงพื้นที่ช่วยน้ำท่วมอะไรอย่างเงี้ยตรงนี้ต้อง
อยากจะขอบคุณแล้วกันครับที่ให้ทางเลือกในวันที่ผมไม่ได้เป็นนักร้องแล้ว เผื่อว่ามีโอกาสได้ไปสานฝันแบบนั้นบ้างอะไร
เออ
เออ
รู้สึกไงแฟนคลับเอารูปที่หน้าเหมือนเรามาลงบอกว่าเนี่ยต้าห์อู๋ทำหลายอย่างมากเลยอ่ะ เราไม่อยากจะยืนยันไหมว่าเราไม่ได้ไปอยู่ตรงนั้น
คือ ผมไม่ได้เป็นอสมนะครับ ถึงแม้ว่าจะเหมือน
ออฟโรดมีความเห็น
แต่ว่าถ้าอสรเนี่ยใช่ครับ
อสร
อาสามารักเธอฮะ
โอ้
โอเคค่ะจบค่ะ
จบ จบสวยจบสวย